สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาริมภูรังภูลังกาครับพี่น้องครับมาตามหาสมุนไพรนะครับ ที่นี่คือ ริมภูลังกาครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik กับพามากับเพื่อนๆครับมากับหมออ่อมศิลป์ครับ เสื้อดำครับ กับน้องปองแป้งน้อง แก๊บครับ มาตามหาสมุนไพรกันครับวันหยุดครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามารู้จัก สะบ้าลิงครับพี่น้องครับ สมุนไพรสะบ้าลิง เป็นราชาสมุนไพรนะครับ ราชาสมุนไพรครับ สะบ้าลิงครับ เป็นยาดีนะครับ สะบ้าลิงครับ มีชื่อท้องถิ่นต่างๆในไทยครับ ลิ้นแลน มะขามเครือ มะบ้าวอก ผักตีนแลน มะบ้าลิง ทบทวน หมากแทน บ้าบนใหญ่ สะบ้าลาย มะบ้าบน เป็นสมุนไพรราชาสมุนไพรนะครับ ผลของเขาสวยๆครับ เป็นยาดีครับ ผลสะบ้าลิงครับ คล้ายๆหมักสตอนะครับ พี่น้องครับ แต่บ่เป็นสตอนะครับ อันนี้คือผลสะบ้าลิงครับ หรือว่ามะขามเครือครับ ใบของเขาก็คือมะขาม คือใบมะขามนะครับ ใบของเขาก็ลักษณะคล้ายไปทางใบมะขามครับ แม่นเบิดครับใบของเขาครับ เป็นยาเบิดนะครับ เถา ผลของเขาครับเมล็ดของเขาเป็นยาใส่เป็นยาได้เบิดครับ ราชาสมุนไพรครับสะบ้าลิงสรรพคุณของเขาครับ ทั้งต้นครับ เถาใบครับ เมล็ด ผลของเขานี่ครับ ใส่ต้มน้ำดื่มครับ เป็นยาบำรุงกำลัง กระตุ้นกำหนัดครับ บำรุงทางเพศนะครับ เมล็ดของเขาครับ เมล็ดหรือรากครับ ใส่ฝน ผสมเหล้าหรือว่าฝนน้ำดื่มนะครับ ช่วยแก้โรคผิวหนัง แก้ผื่นคัน แก้โรคเรื้อน เนื้อในเมล็ดครับ เนื้อในเมล็ดของเขา เป็นเนื้อในเมล็ด เมล็ดของเขาครับ สีสวยครับ สีน้ำตาลครับ เนื้อในเมล็ดดิบครับ อันนี้เมล็ดแห้งครับ เมล็ดแก่ครับ ช่วยฆ่าแบคทีเรีย แก้โรคผิวหนังนะครับ ทั้งต้นครับ ใช้ทำส่วนผสมลูกประคบนะครับ เป็นยาแก้ปวด แก้ปวดเส้นปวดเอ็นนะครับ ทั้งต้นของเขาครับ เถาใบ ผลของเขาครับ เป็นยาแก้ปวดเมื่อยนะครับ แก้ปวดคอปวดเมื่อยครับ นี่ครับผลของเขาครับ ใบสะบ้าลิงครับ เถาของเขาเป็นยานะครับ ต้มน้ำดื่มครับ เป็นยาแก้อาการอาการปวดเมื่อยปวดตามร่างกายครับ สบิสะบ้าลิง สะบ้าลิงหรือว่าสะบ้าลายครับ ใส่เป็นยาได้เบิดครับ รากเถาใบ เมล็ดนะครับ เป็นสมุนไพรเบิดครับ เป็นราชาสมุนไพรครับ ครับ Esan Madame Tik ก็พามาชมสะบ้าลิงครับ เป็นราชาสมุนไพรครับ ชนิดหนึ่งของไทยครับ ช่วยกดติดตาม กดแชร์ให้ติ๊กให้ Esan Madame Tik เลยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ